ฉันซึมทุกทีที่เห็นใครใกล้เธอ ฉันแอบไปเพ้อคิดถึงเพียงเธอ ทุกวันที่ฉันกับเธอ ไม่เจอกัน ฉันแสดงชัดเจนและฉันเองแน่ใจ ว่าฉันไม่เคยจะคิดแค่เพื่อนกับเธอเท่านั้น และมันก็คงไม่มีวันพยายามจะทำอะไรให้เธอได้รู้ พยายามจะทำอะไรให้เธอได้เห็น ว่ามีคนหนึ่งคนตรงนี้มันรักเธอ ไม่เคยมีสักนิดที่คิดเป็นแค่เพื่อนเธอ มันรักเธอตั้งแต่แรกเจอ ทุกความรู้สึกให้เป็นเพื่อนก็คงไม่ไหว ไม่เคยมีสักครั้งที่หวังให้เป็นเพื่อนกัน อยากจูงมือกับเธอทุกวัน ขอเธอได้โปรดสบตากันทีได้ไหม แล้วเธอจะคิดตรงกัน ถ้าจะคิดแค่เพื่อนก็คงจะไม่แอบหึง ถ้าจะคิดแค่เพื่อนก็คงไม่พูดจาซึ้ง คงไม่ทำหน้าบึ้ง เวลาที่เธอพูดถึงใคร พยายามจะทำอะไรให้เธอได้รู้ พยายามจะทำอะไรให้เธอได้เห็น ว่ามีคนหนึ่งคนตรงนี้มันรักเธอ ไม่เคยมีสักนิดที่คิดเป็นแค่เพื่อนเธอ มันรักเธอตั้งแต่แรกเจอ ทุกความรู้สึกให้เป็นเพื่อนก็คงไม่ไหว ไม่เคยมีสักครั้งที่หวังให้เป็นเพื่อนกัน อยากจูงมือกับเธอทุกวัน ขอเธอได้โปรดสบตากันทีได้ไหม แล้วเธอจะคิดตรงกัน